บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ มื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมา ยกสะดุ้งค่ะ มือยกสะดุ้งอยู่ทางลุ่มพู้นค่ะ ตั้ม
สวัสดีครับ
<laughs> มีคนนั่งให้กำลังใจนำค่ะ
จ้า
<laughs> แม่แล้วก็น้องแย้มค่ะ
สวัสดีจ้า
นั่น <laughs> ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สูบน้ำออกจากสาเนาะค่ะ พากันมาเหมาสาค่ะ ช่วงที่รอน้ำบกเนาะ เราก็สิยกสะดุ้งค่ะ เพื่อได้ไปเฮ็ดเมนูเนาะ เป็นสะดุ้งน้อยค่ะ
ได้กินแรง
จ้า หาแนวกินแลง
กำลังไล่มาเติมตั้มกำลังไล่มา พูดน่ะมันไล่มาพูดทางหน้าพูดอยู่นิ่งๆซะก่อน
ปลาบ่แม่
ปลาตัวใหญ่มันไล่ปลาหน่อยมาก
เดียวเห็น
พูดน่ะลอกฟังเห็นบ่เพียดเพียด
คนสวย ฮะ <laughs>
อ้าว
ยกเบิ่งดูเฒ่า
โอ้ย
โดดออกเลยบ่ โอ้ ปลาขาวน้อย
มันสิได้บ่สิบ่ได้หมกปลาซิววะปลาซิวก็เอาหาได้หมก
เอาเบิด
ใส่ละกะเข่งเรา
เอาแนวตักบ่ ฮะ
เอาอยู่มันมีแต่ปลาน้อย
เอา
มีเลยแม่
มันจมน้ำ
ปลาซิวได้ปลาซิวก็หมกขอปลาซิวละ โอ้ยไหลออกก้อนแล้ว
ปลาออกบ่แม่ โอ
ไหล
ไปก่อนแน่
้
จริงค่ะสะดุ้งไหลซะก่อนยังเอายกเนาะมันกันแล่นออกเลย
เป็นปลาน้อยเนาะค่ะ
อ๋อหูสะดุ้งขาดไหม
โอ้ หูสะดุ้งขาดว่าติ อุ๊ย ปลาน้อยแนวนี้ล่ะเฒ่าข้อยมัก
เอาให้ยังกินเลยฮะ มกเนาะ
หมก อู
บ่เคยปลดปลาหรอกเนาะหมามันกัดคอหนูมันก็มากัดตัว
บ้านข้อยเอิ้นอู จัดไปเฒ่า โอ้ย ถ้าได้เบิ่งดู มาเบิ่งดู ได้ส่ำนี้จัก6 บาท 7 บาทนี่ก็พออูแล้วเดะนี่เนาะ
ยามสิยก
โอ้ อะ เทเฒ่า
ไปไปใกล้ๆ
ไป เป็นหยัง บ่มันเลิกอยู่เครื่องเดียวหม้องนี้ก็บ่เลิก
กิจกรรมในครอบครัวเราเนาะ
นั่นเวลาสิยกอย่าสิไปกินหน้าข้างหน้ามันเด้อยกขึ้นตรงๆโลด
<laughs> ช่วงเวลารอน้ำ ลดค่ะ ยกสะดุ้งไปพอได้ไปเฮ็ดแนวกินแลงเนาะ
โอ้หน้าเครื่องมันปลาโดดตุ้งๆๆๆอยู่ไหม
มื้ออื่นคือสิได้เก็บอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
เก็บมือเก็บ
จ้ะ
โอ้ เอายกบาทได้หู้คือขึ้นมาทีละบาททีละบาทเลย
<laughs> อ๋อ มันพลอยบ่หือ โอ้ กือวืออยู่สะดุ้งเรา แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ เราหมานอยู่เนาะ โอ้ ปลาหลายๆนี่ปลาหยังเฒ่า
ปลาบูน้อย
อ๋อ ปลางามๆเลย ตักเฒ่าตักตัก ก็หมานก็หยังอยู่พู้นน่ะ
ยกไปยกมาก็สิได้พ่อหมกหรอก
<laughs> เว้าอีกก็ถูกอีก <laughs> ยกไปเรื่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยไปคือเก่าค่ะ
ดอกกระเดียงก็บ่มีปลายเนาะ
อุ้ย หมานอยู่
ปลาน้อยละหมก ยังบ่แหง
ว่าสิปิ้งคือสิบ่ได้ดอก ได้แต่หมกแล้วเฮาบัด
อูเอาเฒ่า ของโปรดข้อยเลย
นี่จะได้หมกเด้อ
<laughs> ก็ปลาม่วนเก่านั่นล่ะ นี่ข้อยจำหน้ามันได้
เอ้ย
หน้าแหลมๆนะ มีหางนำ <laughs> ก็สามตัวส่ำเก่าเลยน่ะ เนี่ย
มาอีกรอบสองทีนี่
เออ เห็นบ่นี่หน้าแหลมๆเนี่ย
ก็น่าคือกันเบิดนั่นล่ะ
<laughs> โอ้ ใกล้สิพอหมกแล้ว มักไว้เฒ่ามักไว้ ครึ้มมาแล้ว ก็หมานอยู่
<laughs> ทีละสี่ห้าตัว
<laughs> ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วล่ะเฒ่า มีโตก็ถือว่าหมานแล้วล่ะ
แล้วก็นอนหมกที่แท้ นี่สุหมองเนาะพ่อ
ฟังทางพู้นพ่อกับน้องอ๋องเพิ่นเช็กเครื่องเนาะค่ะ
โอ้โห ออกซะเนาะโอ้มาแล้ว
<laughs> ออกบ่ อู้ บาดนี้คือหมานแท้ สุดยอดเลยค่ะ เจ้านี่หมานแต่ปลาน้อยกับหนูน้อยเนาะเฒ่าเนาะ กับหนูซิงตาสวด
ตอนนี้บ่ทันได้อยากตัวใหญ่อยากแต่ตัวน้อยๆก่อน
พู้นน่ะ อุ้ย มีเหตุผลนะ <laughs>
โอ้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 ยออก
อุ๊ย
โอ้ย
นึกว่าสิว่าอู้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 ปลาใหญ่ <laughs> ป๊าดพู้นน่ะค่ะพี่น้องบ่ได้ให้เบิ่งปลาเด้อค่ะให้เบิ่งรูสะดุ้งขาดค่ะ <laughs> เอ้ย เรานี่อยู่แบบพอเพียงอีหลีเนาะ <laughs>
ต้องปลดประจำการแล้วอันนี้
<laughs> เอาไปแขวนไว้ข้างฝาบ่เฒ่า
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
พู้นน่ะเพิ่นสะออน รูสะดุ้งขาด
ห้า <laughs>
<laughs> บาดนี้เอาแบบอะยะเลยเฒ่า
โอ้ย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 
โอ้ สมพรปากอีหลี โอ้เต้นซุนเซียนซุนเซียนเลยค่ะ
ได้จั่งซี้สุตาดิ
ถือว่าหมานเลยล่ะเนาะส่ำนี้เนาะ อ้อ
โอ้ ปลาคาบของรู้จักปลาคาบของบ่
รู้จักแล้วเนาะ
ตัวใสๆ
จ้า เอามาให้ข้อยลองยกเบิ่งดู
เอาจัดให้เลย
<laughs>
มา
มา แตะมือแตะมือ
บ่ทันพ่อบกหวะ
<laughs> อีกจักหน่อยก่อนแม่
ยัง <laughs> ได้ตัวละบาทละ3-4ตัวเว้ย
ปลา
แบบหลายเลย บาทเดียวเบิด
ไปเรื่อยๆมัน
ได้แล้ว โอ้ยออกหูอยู่
เฮ้ย
สองสามตัว ออกหูน่ะหูน้อยนั่นก็มี โอ้ขาดหลายตัวนี่ มีสองตัวอยู่ค่ะปลา ได้ปลาทูเฒ่า
โอ้จะแม่นบ่หมานคัก
<laughs> ให้กำลังใจข้อยแหน่ บ่ดอกปลามันบ่ทัน ชะตาถึงฆาตซื่อๆดอกเฒ่า
เอาไปต่อไปให้มันได้ วันนี้มันน้องมากเป็นกองเชียร์ครับผม
ครับ
เบาอองนะ
กำลังรุ่นอยู่ครับ
ไปซ่อมเครื่อง แม่นบ่อองซ่อมเครื่องบ่ว่าหั่น
เมื่อกี้น้ำมันปลาหยัดปลาออกก็เลยเอาแนวเอาแง่งไปตอนตัวตลกมัน
เออเดี๋ยว
เรียบร้อยละ
โอเค
ขาออกหลายๆเมื่อกี้
นะครับมือจับงูมือสมังนะครับ ประจำทีมงานครับ เอา
ไปเฒ่า ยกบาทสุดท้ายก็พอแล้วล่ะเรา
มึงคนมันสิยกให้เบิ่ง
บู๊ย คนหมานสิยกให้เบิ่งเพิ่นว่า <laughs> อิ๊ว
เอ้ย โอ้ย
หมานก็หมานปลาน้อยล่ะวะ <laughs> ก็หมานของเพิ่นอยู่ดอกค่ะ โอ้ ส่ำนี้ก็แล้วแลงแล้วล่ะเฒ่า
แล้วเราก็ไปเฮ็ดไอ้เงินเพิ่มเป็นเมนูเสริมไป
เนาะ เราหาบักหุ่งบักหอยตำใส่กันไป โอ้ ก็สุดยอดแล้วล่ะเมนูเรายามมื้อแลง ไป
ไป
ขึ้นเมือเฒ่า
ครับ สรุปวันนี้แล้วเนาะ
จ้ะ เอาหมักไว้นี่ก็ได้
นี่เร็ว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  ก่อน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 
มื้อนี้ตั้มสิเป็นคนโชว์ฝีมือเนาะค่ะ เพิ่นว่าสิเฮ็ดหมกหม้อสู่เมียกินว่าซั้น บ่แม่นเป็นการเฮ็ดกับข้าวครั้งแรกบ่นี่
โอ้ เป็นไรเสียแล้ว
<laughs> เฮ็ดกินผู้เดียว
กินได้ผู้เดียวผู้เดียวกินผู้เดียว แซ่บปานยังเหลียว ขนาดต้มมาม่ายังแซ่บ
เครื่องมีหยังแหน่นี่เฒ่า
พริก ตะไคร้
ฝั่งทางพู้นแม่ต่อยก้นหอยเนาะค่ะ มื้อแลงแม่ว่าสิอ่อมหอยหน่อยหนึ่งเนาะ
ปลาลงไป
เอาเครื่องที่เราโขลกเนาะ ลงไปใส่รวมกันเลยค่ะ สูตรทางอุดรเพิ่นสิปรุงก่อนเนาะ ปรุงแล้วก็จั่งเอาขึ้นไป คั่วเลยค่ะ จัดไป ใส่ลงไปเลยเฒ่า
เอ็ด เกลือ นี่ละ <laughs> ยอมแซ่บอยู่ <laughs> ผู้ทั้งนอกห้องบ่ว่าซั่นเด้
รถ10 ล้อหนึ่ง
บ่ใส่เบิดดอกแม่
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะผงนัวนี่เนาะ
ใส่น้อยนึง
ปลาเราบ่หลายอย่าหนัก อันนี้หลายเด้อเฒ่าเด้อ สิเค็มเด้
นะ น้ำใส่
ไป
ลมแรงคักเนาะ
อ๋อ หอมขนาด มาตุ้ม ชิมเบิ่งมาชิมเบิ่งเดี๋ยวสิว่าตัว
เอ๊ะ สูตรที่ยังก่อนนี่สูตรไหนก่อนสูตรอุบลบ่ สูตรบ้านเฮา
สูตรบ้านเฮานี่ล่ะ
เมนูอิหยัง
มกหวัง
มกบ่
มกงัว
อืม อืม ฮ้อน
ฮ้อน <laughs> ว่ามันสิว่าแซ่บโอ้ย
แซ่บอยู่
แต่ละคน ฮ้อน ลวกปาก
แซ่บแซ่บแซ่บปรุงได้แล้วนั่น
ผงเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้ำสิแห้งก่อน
ครับผม
เราเฮ็ดไว้กินแลงเนาะค่ะ ค่ำค่ำพู้นล่ะจั่งกิน
เอามาอีหยังนี่นะมาดังไฟบ่
เรียบร้อยเมนู ของแรงเฮา
โอ้
โอ้ยออกมา
มีน้องงัว
ออกมาหนองปลาแล้ว
ครับ เมนูเสริมเราครับ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
บ่ตำอย่างใดก็ต้องตำอย่างหนึ่งครับ
จงไว้ให้อีกเด้อน้องงัวเด้อ
ขาดบ่ได้เลยเนาะครับ
มื้อนี้เรากินตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
แม่ปูพิมพ์อยากได้ปลาคอใหญ่
บ่ตำบักถั่วก็ตำบักแตงบ่ตำบักแตงก็ตำบักหุ่งครับ
<laughs>
สามอย่างนี้ต้องมีนะครับ
เดี๋ยวแก
ตัวนี้ใส่หลายแซ่บหลาย
รูปแบบนี้ ไม่มีแค่เออ
โอ้
ตักเฮียลูกคุณเลย
<laughs> บ่เป็นหยังเดี๋ยวแม่ปูสิเอาไปล้างแล้ว ตำบักถั่วเรา
นี่นะครับ เมนูปูปลาเราครับ
แล้วล่ะเนาะค่ะเมนูเรา โอ้ย มีอ่อมบักหอย ตำบักถั่ว
หอยมีแต่หน่วยใหญ่
แล้วก็อูปลาเราค่ะ อู้ ส้มผักนำ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บค่ะ ลุยเลยทีมงานเรา
มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกันครับ
มาครับมา
มาเด้อจ้า
ตำบักทั่ว
มาครับมา
มกป่า
ข้าวแลงนำกันแซ่บ
มีแต่เมนูเด็ดๆเด้มื้อนี้ <laughs>
หากินพร้อม
ออมหอยก็มีเว้ย
ผู้มาขมเป็นไง
ผมแซ่บเลย
แซ่บบ่
หอยคือบ่ต่อยก้นวะที่รักนี่ไหม
อีพอลินมักเอิ้นว่าหอยที่รัก แต่มันไม่
หมายความว่าจั่งใดลูกหล้า
แต่ว่ามันไม่ใช่
เพราะว่าอีพอจะเห็นว่าเขาเอิ้นว่าหอยจุบ
อ๋อ
มันจุบกัน มันเป็นชื่อคำว่าจุบ
อ๋อ
พอลินก็เลยเอิ้นว่าหอยที่รัก
โอ้เสียงดูดไหม
<laughs> เสียงดูดเพิ่น
ๆเอาจัดแม่ชีวิตนี้ขาดหวยไม่ได้
นี่ดิ
โอ้ดีค่ะมือจะเดียวอยู่เลย
หอยนี่เขาต้องดูดคันบ่ดูดบ่แซ่บ ต้องดูดอย่างเดียว
คักหลาย
แม่นบ่
ผู้เชี่ยวชาญด้านหอยตัวนี้แหม <laughs> มาจ้าพี่น้องกินข้าวแลงนำกันจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
ครับ
นั่นไง
โอ้ไม่กินไม่ได้นะแซ่บ
ครับผมเปิดหน้าเปิดหลัง
ก็ถึงตับเนี่ย ก็ถึงตับนะ
ครับ
ใส่บักขาม
ติดบ่ตี 3
3 ติด
พอมาไปนี่ได้
ติด ติดบ่แม่น
ติด
ติดเครื่อง
ติดคือติด สตาร์ท
ตี 3สตาร์ท
<laughs>
ติดกับติด 6 โมงสตาร์ท
เอาน้ำไปทางไหนนะ